สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2559 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะ มีการดีดตัวขึ้นได้นะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ในช่วงที่เราหยุดทำการไปเมื่อคืนวันนี้นี่ก็ตลาดหุ้นสหรัฐ ปรับตัวสูงขึ้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยย่อตัวลงนะคะ ก็หลักๆเลยคงมาจากเรื่องของการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสที่ไนเมกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า 6.2% นะคะ เมื่อคืนวานนี้นะคะมาปิดที่ 31.48 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ หลังจากที่ IEA เนี่ยได้คาดการณ์ปริมาณการผลิตน้ำมัน ชั้นหินดินดานหรือว่าตัว shale oil เนี่ยจะปรับตัวลงประมาณ 600,000 บาร์เรลต่อวันในปีนี้นะคะ แล้วก็อีก 200,000 บาร์เรลต่อวันในปีหน้านะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลข PMI ภาคการผลิตของสหรัฐที่ประกาศออกมาจะยังคงชะลอตัวลงนะคะ มาอยู่ที่ 51 ในเดือนกุมภาพันธ์ จากเดือนมกราคมที่อยู่ที่ 52.4 ก็ตามนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะให้น้ำหนักกับความผันผวนของตัวราคาน้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งตัว sector พลังงานก็ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อเซตบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าตลาดบ้านเราในวันนี้คงรับ sentiment ในเชิงบวกจากปัจจัยภายนอกนะคะ ราคาน้ำมันจะเป็นตัวหนุน sentiment ได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยเช้านี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสก็ยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะคะ มาอยู่แถว 33 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะเป็นเพียงแรงหนุนในระยะสั้นๆนะคะ ในขณะที่เศรษฐกิจโลกยังคงชะลอตัวลงนะคะทำให้เชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะยังคงความผันผวนและท้ายที่สุดจะปรับขึ้นด้วย upside ที่ยังคงจำกัดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมองกรอบ upside วันนี้ที่ 1330 ก่อนนะคะ ถัดไป 1340 นะคะ แล้วก็มองแนวรับที่ 1,310 จุดนะคะ กลยุทธ์ก็เน้นการทยอยซื้อตามแนวรับนะคะ ขนาดพอร์ตเนี่ยก็คงไว้ที่ 40 ไม่เกิน 40% นะคะ ตอนนี้ยังถือตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ MTLS short sell ตัว TTA แล้วก็ถือ long ตัว Platinum อยู่นะคะ สำหรับหุ้นติดชาร์ตนะคะ วันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่มหลายตัวทีเดียวนะคะ มี 4 ตัวนะคะ ตัวแรกเลย BJC นะคะ ให้น้ำหนักการลงทุน 2 ดาวนะคะ มากกว่าตลาดนะคะ ให้เข้า short นะคะ ตัวนี้แนะนำทางฝั่ง short sell นะคะ เข้า short ที่ 37 บาทนะคะ รอทำกำไร 34.5 ตัดขาดทุนที่ 39 บาทนะคะ ตัวนี้เรามองว่าการเข้าซื้อ Big C เนี่ยจะสร้างภาระต้นทุนทางด้านการเงินค่อนข้างมากนะคะ กดดันกำไรให้โตลดลงในช่วง 3-5 ปีข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้น short sell ก่อนนะคะ ตัวที่ 2 แนะนำซื้อนะคะ ตัว PCA นะคะ ตัวนี้ให้น้ำหนักการลงทุน 2 ดาวนะคะ มากกว่าตลาดเข้าซื้อที่ 3.48 นะคะทำกำไร 3.66 ตัดขาดทุน 3.3 นะคะ ตัวผลกำไรในไตรมาส 4 คาดว่าจะโต Q on Q นะคะ จากการรับรู้ backlog งานวางระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมโครงข่าย 3G 4G นะคะ รวมถึง งานภาครัฐนะคะหน่วยงานราชการและงานผลิตรถสื่อสารดาวเทียมและรถถ่ายทอดทีวีสัญญาณทีวีนะคะคาดกำไรปี58เนี่ยจะอยู่ที่ 71.27 ล้านบาทเติบโตอีก 47.1% year on year นะคะตัวที่3นะคะให้เข้าซื้อตัว BDMS นะคะก็น้ำหนักการลงทุน2ดาวนะคะมากกว่าตลาดให้เข้าซื้อที่21บาทนะคะรอทำกำไรที่22บาทแต่ขาดทุนที่20บาท50นะคะในช่วง 4Q58 เนี่ยเป็นช่วง low season นะคะทำให้ผลการดำเนินงานทรงตัวบวก 0.8% year on year แต่คาดว่าปี59จะกลับมาโตได้จากโรงพยาบาลใหม่ตอบรับดีเกินคาดนะคะราคาพื้นฐานปี59 23บาท50ค่ะตัวที่4สุดท้ายนะคะอยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะก็ควบคู่กันมาเลยนะคะบำรุงราษฎร์นะคะ น้ำหนัก2ดาวเช่นเดียวกันนะคะมากกว่าตลาดเข้าซื้อที่212บาทนะคะเราทำกำไร226ตัดขาดทุนที่196บาทนะคะตัวนี้คาดการกำไรสุทธิจะโตโดดเด่น 29.7% year on year นะคะหลังจากผู้ป่วยต่างชาติทยอยเข้าใช้บริการสูงต่อเนื่องนะคะส่วนอัปเดตตัวอื่นนะคะที่ถืออยู่ในหุ้นติดชาร์ตนะคะช.การช่างยังคงถือสถานะต่อนะคะ Beauty ถือสถานะต่อเช่นเดียวกันนะคะ TKS ถือสถานะต่อนะคะ ส่วนตัว BCH โรงพยาบาล ตัว BCH นะคะในกลุ่มโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ Take Profit ออกไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จบการรายงานรุกฆาตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ